รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา นางกชกร สุ่มมาตย์ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ รองผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ ส่วนที่หนึ่ง ภาระงาน สังเกตการสอนและสะท้อนผลการสอน ร่วมกับครูในกิจกรรมเปิดชั้นเรียน จำนวน สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ของโรงเรียนจำนวน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครู สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จัดกิจกรรมเสริมสร้างการเรียนรู้และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียนจำนวน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หนึ่งจุดหนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนให้มีความเหมาะสมตามศักยภาพ โดยปรับเปลี่ยนแผนกลยุทธ์และแผนปฏิบัติการประจำปี โดยการมีส่วนร่วมของผู้เรียน คณะครู บุคลากร คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง และชุมชน สอดคล้องกับนโยบายของสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ มีการประเมินความต้องการจำเป็นของผู้เรียน คณะครู บุคลากร คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง และชุมชน หนึ่งจุดสอง พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ และหลักสูตรท้องถิ่นให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยมีผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และชุมชนมีส่วนร่วมในการคิดค้น ปรับเปลี่ยนการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา หนึ่งจุดสาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน ดำเนินการคิดค้น ปรับเปลี่ยน ให้ครูมีการดำเนินการตามกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ หนึ่งจุดสี่ การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดห้า การนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา หนึ่งจุดหก การศึกษาวิเคราะห์ วิจัยเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี สองจุดสอง การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ดำเนินการคิดค้น ปรับเปลี่ยน การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน สองจุดสาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ดำเนินการคิดค้น ปรับเปลี่ยน การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ให้มีโอกาสความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการช่วยเหลือตามความต้องการอย่างเหมาะสม ด้านที่สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สามจุดหนึ่ง การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร ดำเนินการคิดค้น ปรับเปลี่ยน การบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีกลยุทธ์ เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก ในการพัฒนาสถานศึกษา และคุณภาพผู้เรียน มีแผนปฏิบัติการสอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า และมีการนำไปปฏิบัติจริงบรรลุตามเป้าหมาย เป็นแบบอย่างที่ดี และสามารถให้คำปรึกษากับผู้อื่นได้ สามจุดสอง การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา ดำเนินการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา โดยคิดค้น ปรับเปลี่ยน สร้าง หรือนำนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริม สนับสนุนสร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน ด้านที่สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สี่จุดหนึ่ง การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ดำเนินการคิดค้น ปรับเปลี่ยน สร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย สี่จุดสอง การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ดำเนินการคิดค้น ปรับเปลี่ยน การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ด้านที่ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ห้าจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ พัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ และทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ทักษะภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา ห้าจุดสอง การนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย เรื่องการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียน ในด้านการมีวินัย มีความรับผิดชอบ และมีจิตอาสา ของนักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบแปด จังหวัดยโสธร หนึ่ง สภาพปัญหาของผู้เรียนและการจัดการเรียนรู้ จากการดำเนินงานของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบแปด จังหวัดยโสธร นอกจากการจัดการเรียนการสอนทางด้านวิชาการตามหลักสูตร ภารกิจที่เป็นหน้าที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ งานดูแลนักเรียนประจำ โดยเฉพาะการควบคุม ดูแลพฤติกรรมของนักเรียนที่ไม่พึงประสงค์ เนื่องจากนักเรียนต้องพักอาศัยอยู่ในโรงเรียนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และอยู่รวมกันเป็นจำนวนมาก จึงจำเป็นต้องมีกฎ ระเบียบ และแนวปฏิบัติที่ชัดเจน เพื่อให้นักเรียนกระทำความผิดทั้งเล็กน้อย ปานกลาง และรุนแรง เพื่อเป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหานักเรียนที่มีพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ สอง วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล สองจุดหนึ่ง ศึกษาสภาพปัญหาและคุณลักษณะไม่พึงประสงค์ของนักเรียนประจำ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบแปด จังหวัดยโสธร สองจุดสอง สร้างรูปแบบและวิธีการป้องกันและแก้ไขปัญหานักเรียนที่มีพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ ด้วยการสร้างชุมชนการเรียนรู้วิชาชีพครู พี แอล ซี โดยผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเช่น ครูส่งเสริมระเบียบวินัยนักเรียน ครูระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนโรงเรียนประจำ ครูแนะแนว ครูที่ปรึกษา และครูหอนอน รวมทั้งการอบรมพัฒนาทักษะของครูและจิตวิทยาสำหรับเด็ก สองจุดสาม ดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหาพฤติกรรมนักเรียนที่มีพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ สองจุดสี่ ติดตามผล สังเกตพฤติกรรม และประเมินผลการดำเนินงาน เมื่อสิ้นภาคเรียนหรือสิ้นปีการศึกษา สาม ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง สามจุดหนึ่ง เชิงปริมาณ ครูร้อยละแปดสิบห้า สามารถดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหานักเรียนที่มีพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ นักเรียนร้อยละแปดสิบห้า มีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ในด้านการมีวินัย มีความรับผิดชอบ และมีจิตอาสา สามจุดสอง เชิงคุณภาพ ครูมีพัฒนาการในการป้องกันและแก้ไขปัญหาพฤติกรรมนักเรียนที่ไม่พึงประสงค์ นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในด้านการมีวินัย มีความรับผิดชอบ และมีจิตอาสาเพิ่มมากขึ้น ขอขอบคุณคณะกรรมการ การประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สาม ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง สามจุดหนึ่ง เชิงปริมาณ ครูร้อยละแปดสิบห้า สามารถดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหานักเรียนที่มีพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ นักเรียนร้อยละแปดสิบห้า มีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ในด้านการมีวินัย มีความรับผิดชอบ และมีจิตอาสา สามจุดสอง เชิงคุณภาพ ครูมีพัฒนาการในการป้องกันและแก้ไขปัญหาพฤติกรรมนักเรียนที่ไม่พึงประสงค์ นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในด้านการมีวินัย มีความรับผิดชอบ และมีจิตอาสาเพิ่มมากขึ้น ขอขอบคุณคณะกรรมการ การประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา